เพิ่นมาเต็มยายไผทอนเงินบ่ทัน
อืม
เฮ็ดหยังนำก็บ่ทัน
เห็นมากับยังไง ตื้อมา
ครับ สิบบาทก็สู้บ่มีบ่ ก็พอเพียง สี่สิบบาทเอาไปย่าง
นี่ขายยังไงนี่
ปีอยู่ไหนหกสิบปี
เห็นมากับยังไง ตื้อมา
ครับ สิบบาทก็สู้บ่มีบ่
พ่อใหญ่หยัง
บ่
พ่อใหญ่อิหยังก็สิเคย
แม่เอาหยอดใหญ่ๆให้เราก่อน
ยัง
ป้าคือดอกไม้สวยแท้คือได้ดอกไม้สวยแท้คุณแม่
สวยก็คนชอบฮะ
ป้าเพิ่นเอิ้นต้นนี่หยังอะน่ะ
เออก็ถึงฮอดบ้านมาสิ
วิทย์ วิทย์
เออ
ขอบคุณที่รับชม
น้อยโพด
ปี
หืม
เสียหาหกก็อยู่กิน
อันนี้
ร้อยหนึ่งอยู่หันแม่
โอ้
เป็นร้อย
ร้อยเลยแต่มันได้หลายด้วยนะเฮ็ดแล้ว เพิ่น
พ่อใหญ่หยัง
บ่
พ่อใหญ่อิหยังก็สิเคย
<laughs> ตลาดมัน ให้ ผักหยังเอาให้เราเนี่ยเดี๋ยวหักเขา โอ้ยเฮ็ดนำบ่ทันพี่น้องจ๋า บ่ หกคูณสิบสี่หมดหรือยัง
อ่ะ มีไผเอาสมมุติ
บ่มี
พ่อใหญ่นั่นบ่มาเอาบอกมัน
มันอยู่ในหัน ร้อยหนึ่งเลยน่ะ
น้อยโพด
เห็นมากับยังไง ตื้อมา
ครับ สิบบาทก็สู้บ่มีบ่
เออ
ผู้ว่าน่ะ
โลกำเดียววะ
เออเพิ่นเอาไปละกำนึง ขายบ่ทันค่ะพี่น้องจ๋า ตอนเช้าถุงสิเฮ็ดกวนขนมเปียกอันนั้นนะ
บ่มีบ่มีข้าวกระรอกกระแตกินเบิดละ
บ่
ทำไม
ก็พอเพียง
โอ้
สี่สิบบาทเอาไปย่าง
อันนี้ขายยังไงนี่
ปีอยู่ไหนหกสิบปี
สร้อยอืมหลงซื้อแล้ว
สร้อยอะไร เขาเรียกสร้อยอะไร
สร้อยอิหยังก่อนนะ สร้อยอิหยังนี่แหละ
อันนี้มันสามขีดสามเอาบันเพิ่นบ่ได้อันนี้อันนี้ให้
ผมเลยนี่
ผู้ว่านั่นล่ะ
สร้อย
ผู้ว่าน่ะ
โลกำเดียววะ
เออเพิ่นเอาไปละกำนึง ขายบ่ทันค่ะพี่น้องจ๋า ตอนเช้าสวัสดีค่ะเดี๋ยวไผหมักผัก หมักหมักบ่ทันพี่น้อง มัดผักบด
เออ
ขอบคุณที่รับชม
หืม
เสียหาหกก็จริงๆร้อยหนึ่งอยู่หันแม่
อันนี้ โอ้ เป็นร้อย
ร้อยเลยแต่มันได้หลายด้วยนะเฮ็ดแล้ว เพิ่นผงสิเฮ็ดกวนขนมเปียกอันนั้นนะ
บ่มีบ่มีข้าวก็ลอกกระแตกินเบิดละ
บ่
เอามา
สิเอาบันเพิ่นบ่ได้อันนี้อันนี้ให้ ผู้ว่านั่นล่ะ
ใช่
ว่าไง หกคูณสิบสี่หมดหรือยัง
มีใครเอาสมมติ
บ่มี มันอยู่ในหัน ร้อยนึงเลย นี่เอาหย่อนใหญ่ๆให้เราก่อน
ยัง
บ้าคือดอกไม้สวยแท้คือได้ดอกไม้สวยแท้คุณแม่ ป้าดเพิ่นเอิ้นต้นนี่หยังกันน่ะ บ่
อหย่างก็
<laughs> ตลาดมัน หักหยังเอาให้เราเนี่ยเดี๋ยวหักเขา โอ้ยเฮ็ดนำบ่ทันพี่น้องจ้ะ บ่แน่เอาหย่อนใหญ่ๆให้เราก่อน
ยัง
บ้าคือดอกไม้สวยแท้คือได้ดอกไม้สวยแท้คุณแม่ ป้าดเพิ่นเอิ้นต้นนี่หยังกันน่ะสิบเท่าไหร่
หลงซื้อ
ปลายมันสี่บาท
สี่สิบสองบาท
ผงสิเฮ็ดกวนขนมเปียกอันนั้นนะ
บ่มีบ่มีข้าวก็ลอกกระแตกินเบิดละ
บ่
เอามา
บ่
อหย่างก็
สร้อยอืมหลงซื้อแล้ว
สร้อยอะไร เขาเรียกสร้อยอะไร
สร้อยอิหยังก่อนนะ สร้อยอิหยังนี่แหละ
อันนี้มันสามขีดสาม
หืม
เสียหาหกก็จริงๆร้อยหนึ่งอยู่หันแม่
อันนี้ โอ้ เป็นร้อย
ร้อยเลยแต่มันได้หลายด้วยนะเฮ็ดแล้ว เพิ่นสวัสดีค่ะอย่าไผ่หมักผัก หมักหมักบ่ทันพี่น้อง มัดผักบ่
เขียนมากำยังไง ตื้อมา
ทำยังไงเลยสิบบาทกับสู้บ่มีบ่
แพง
ก็พอแพง
โอ้
สี่สิบบาทเอาไปย่าง
โอ้ อันนี้ขายยังไงนี่
ยูทูบสิบสี่อยู่ไหนหกสิบสี่
น้อย
เขายายไผ่บ่ได้ลงไหลโอ้ยเพิ่นมาเต็มเลย
เด้อ ขายดีจน
แม่นเพิ่นมาเต็มยายไผ่ทอนเงินบ่ทัน
อืม
เฮ็ดหยังนำก็บ่ทัน ผู้ว่าน่ะ
โลกำเดียววะ
เออเพิ่นเอาไปละกำนึง ขายบ่ทันค่ะพี่น้องจ๋า ตอนเช้าบ่มีมันบ่ ยายบักพร้าวแก่มีบ่อ่อนผงมีบ่ มื้อนั้นมันบ่มีมันบ่ได้เด้มื้อนั้นมันเป็นน้ำเนาะ อยากได้ บ่
เอียงก็
คือบ่มีมันบ่ ยายบักพร้าวแก่มีบ่อ่อนผงมีบ่ มื้อนั้นมันบ่มีมันบ่ได้เด้มื้อนั้นมันเป็นน้ำเนาะ อยากได้ไผ โอ้ยยายไผลืมตั้งกล้องไว้ ยายไผลืมตั้งกล้องตอนคนมาหลายๆ บ่จักสิขายหยังพี่น้องเอ้ยมัดบ่ทันแม่เอาหยอดใหญ่ๆให้เราก่อน
ยัง
บาคือดอกไม้สวยแท้คือได้ดอกไม้สวยแท้คุณแม่
สวยก็คนชอบฮะ
ป๊าดเพิ่นเอิ้นต้นอิหยังอะน่ะ
ไม่ใช่เลย
เอาเงินทอน บ่มีเพิ่นว่ามันแพงบ่เอาสามขีด บ่ บ่
สร้อยอืมหลงซื้อแล้ว
สร้อยอะไร เขาเรียกสร้อยอะไร
สร้อยอิหยังก่อนนะ สร้อยอิหยังนี่แหละ
อันนี้มันสามขีดสาม ผู้ว่าน่ะ
โลกำเดียววะ
เออเพิ่นเอาไปละกำนึง ขายบ่ทันค่ะพี่น้องจ๋า ตอนเช้าขอบคุณที่รับชมเอาอย่าให้บ่ได้ลงไหลโอ้ยเพิ่นมาเต็มเลย
เด้อ ขายดีจน
แม่นเพิ่นมาเต็มยายไผทอนเงินบ่ทัน
อืม
เฮ็ดหยังนำก็บ่ทัน โอ้ยยายไผลืมตั้งกล้องไว้ ยายไผลืมตั้งกล้องตอนคนมาหลายๆ บ่จักสิขายหยังพี่น้องเอ้ยมัดบ่ทันสิบเท่าไหร่ ปลายมันสี่บาท
สี่สิบสองบาท
สิบเท่าไหร่ ปลายมันสี่บาท
สี่สิบสองบาท
สิบเท่าไหร่ ปลายมันสี่บาท
สี่สิบสองบาท
หกคูณสิบสี่หมดหรือยัง
มีใครเอาสมมติ
บ่มี มันอยู่ในหัน ร้อยนึงเลย สี่
หืม
สี่ห้าหกคูณสิบสี่
อันนี้
ร้อยหนึ่งอยู่หันแม่
โอ้
เอานี่
เป็นร้อย
ร้อยเลยแต่มันได้หลายด้วยนะเฮ็ดแล้ว เพิ่นสิบเท่าไหร่ ปลายมันสี่บาท
สี่สิบสองบาท
ขอบคุณที่รับชม หกคูณสิบสี่หมดหรือยัง
มีใครเอาสมมติ
บ่มี มันอยู่ในหัน ร้อยนึงเลย คือบ่มีมันบ่ ยายบักพร้าวแก่มีบ่อ่อนผงมีบ่ มื้อนั้นมันบ่มีมันบ่ได้เด้มื้อนั้นมันเป็นน้ำเนาะ อยากได้
เห็นมากำยังไง ตื้อมา
ครับ สิบบาทก็คือบ่มีบ่ ขอบคุณที่รับชม
ไม่ใช่เลย
เอาเงินทอน
นี่ของใครนี่
บ่มีเพิ่นว่ามันแพงบ่เอาสามขีด
เห็นมากำยังไง ตื้อมา
ครับ สิบบาทก็คือบ่มีบ่
เออ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปหมักผัก หมักหมักบ่ทันพี่น้อง มัดผักบ่สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปหมักผัก หมักหมักบ่ทันพี่น้อง มัดผักบ่
สร้อยอืมหลงซื้อแล้ว
สร้อยอะไร เขาเรียกสร้อยอะไร
สร้อยอิหยังก่อนนะ สร้อยอิหยังนี่แหละ
อันนี้มันสามขีดสาม
น้อยคน
คือว่ามัดเก็บมาแล้วมัดโลด
มัดบ่ทัน <laughs> ลูกสวย ลูกสวยตามื้อนี้อยู่ตลาดบางไท
มันเย็นมันหนาวเนาะ
ไฟสูงมีมั้งกันนะ
ค่ะพี่น้อง
เขียนมากับยังไง ตื้อมา
คำยังไงเลยสิบบาทก็สู้บ่มีบ่ เอ
หืม
เสียหาหกก็จริงๆร้อยหนึ่งอยู่หั่นแม่
อันนี้ โอ้
เอานี่
เป็นร้อย
ร้อยเลยแต่มันได้หลายเด้อนะเฮ็ด